รายงานวิชาการบริหารงานการบริการการศึกษาและกิจการนักเรียน เรื่องการส่งเสริมวินัยคุณธรรมจริยธรรมและความสามัคคีในหมู่คณะ เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดิศรศรีเมืองบุญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมานปะวันโต จัดทำโดยนายธีระภัทร พลลาภ หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษา การส่งเสริมวินัยคุณธรรมจริยธรรมและความสามัคคีในหมู่คณะ ขอยกหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับคนหมู่มาก ให้ทำงานร่วมกันให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและงานสำเร็จ ซึ่งหลักธรรมประกอบไปด้วย หนึ่ง อัตถจริยา การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งอยู่ในหลักธรรมสังคหวัตถุสี่ สอง จาคะ การเสียสละ ซึ่งอยู่ในหลักธรรมฆราวาสธรรมสี่ และ สาม หลักธรรมอิทธิบาทสี่ ซึ่งเป็นการตั้งใจมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ ขอเชิญชมคลิปประกอบหลักธรรมได้เลยครับ
สตาร์ครู้นะนี่ตั๋วเที่ยวเดียว
เก็บพลังเอาไว้เปลี่ยนวิถี
ครับ ต่อสายคุณพอตไหมครับ
ได้ก็ดี
ถนนในเมืองนิวยอร์กกลายเป็นสมรภูมิ ทางกองทัพพยายามควบคุมผู้บุกรุก แต่เห็นชัดว่าเทียบกันไม่ได้เลยดิฉันต้องขอพูดว่าหลายปีที่ทำหน้าที่รายงานข่าวมา ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ เรามีข้อมูลของทีมต่อสู้กับผู้บุกรุกน้อยมาก แต่ที่แน่ๆคือมหาเศรษฐีโทนี่สตาร์คหรือไอรอนแมน
ติดต่อ
ไก่ชนะเลิศทำอะไร
ทีโอ เทอร์โบ วินาศ อยู่นู่นไง
พี่โอ ต้องเข้าเส้นชัย
เทอร์โบ เก็บแล้วกลิ้ง เทอร์โบชนะด้วยระยะหนึ่งช่วงหอย
คิดฮอดหลายเด้คิดฮอดผู้ภาษาไทย